เนี่ยหนูมากินกับข้าวพี่โอโดยเฉพาะอันนี้แกงอะไรคะ
อันนั้นแกงส้มค่ะ
แกงส้ม นี่แกงเปิด
นี่ผัดไทย
โอ้ยให้เจ้าแบบให้ประยาแรงนะกะให้เจ้าไรแบบ
อ๋อ
เลยอันนี้เอา2ถุงเลยเดี๋ยวหนูเอาห่อกลับไปด้วย
ได้ค่ะ
พะโล้ด้วยเอา2อย่างละ2นะ
เอากลับบ้านใช่ไหม
ไม่งั้นหนูกินนี่ถุงหนึ่ง เอากลับไปนู่นถุงหนึ่งตี 2กว่าให้จีวางานเราเอ้ยไปเกิดเวลาวาจ้าคุณยังไงนี่
จริงๆเลยนาง
เหรอแก อุ๊ยถุงละ20 บาทอ้อยดูสิ ที่ไหนไม่มีขายแบบนี้นะเอา ปราสาทไม่มีนะจ้าถุง20ไม่ต้องไปทำให้เหนื่อย
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีค่ะอยู่แถวนู้นมันถุงละ40-50แล้ว
อืม
อันนี้คือน้ำพริกอะไร
น้ำพริกค่ะหมดแล้วเหลือประมาณนั้นแหละค่ะ
ก็นอนในเอ้ยเถอะเนาะ
อันนั้นพริกปลาร้าค่ะ หมดปะเหลืออยู่ไหม
ในกาโทมังไตไม่ตอมานะ
25ค่ะ
ปวยจาแรงอ่ะ นี่ไงลูกชิ้นอย่าคิดถามหาลองมานะ
5 บาท
ไม้ละ5 บาท
ค่ะ
แมงวันไม่ขายใช่ไหม <laughs> ไม่นู่นน่ะหนูเซลแมงวันนู่นน่ะไม่ขายใช่ไหม
แมงวันมาเข้าเหรอ อ๋อนั่น เออถ้าต้องการก็ขายค่ะ
<laughs> แมงวันมีราคา นี่หนูเอาน้ำยำมาหนูจะได้เอาไป
ได้เลย
เทน้ำยำใส่
เอาอย่างละสองเหรอคะ พะโล้ก็สองเนาะ
ใช่แต่ว่าแกงจืดเอาถุงเดียวนะ
ค่ะ
มาไกลกับวียางแล้วเฮ้ย เอ้ยแล้วแมงถุงกี่บาท
อะไรนะคะ
เนี่ยแมงทอด
แมง20ค่ะ
แมง20เออนี่ไงหนูเอาแมงไปด้วยนะเดี๋ยวลืม
เอามาวางตรงนี้เลยค่ะ ถือได้ไหม
ให้พี่คอยบุญเจ้าเนี่ยเขียนให้เจ้า เจ้าจ้าเขามองอย่างดูเจ้าให้ปัจจินาโอตุ
อืม
<laughs> เอาขนมอีกไหมเด็กๆเอาไหม เอาไหมนั่นน่ะน้ำส้มเอาไหม เอาไหม ถ้าเอาก็หยิบเอามา หยิบเอามาคนละ1 อันเด้อเดี๋ยวป้าจ่ายตังค์ให้เด้อ โอ้เอาขนมมาคืนโอ้ยกอดนอใส่เองเนี่ย
อะไรคะมีค่ะถุงค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงขอตักแป๊บนึง
ไม่ต่อมานานเห็นน้ำส้มเนาะ
น้ำส้ม5 บาท
5 บาทเอาไปให้ยายแกะให้เด้อ
มาค่ะ
เอา4 อันนะไปให้พี่อันด้วย ฮะ
โอ้
เอาด้วยนางเอาสีอะไร เอาสีเขียวเหมือนกันนั่นแหละไม่ต้องแย่งกัน
ถั่วไหมมีถั่ว
ถั่วฝักยาวเหรอครับ
ไม่ใช่ถั่วใส่ส้มตำ
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงหมดครับ
ทั้งถือ
อ้อยไหนยกดูซิถุงละ20 บาท โอ้โห
นี่ค่ะ
โหไม่ต้องทำให้เหนื่อย
20 บาท
ก็แต่มุนเลยใจด้วยอย่างเตออน
เหรอ
ก็แต่โทรมาให้นี่แหละ ทุ่งเจ้าตัวมองบึง ภาษาไทยกด1 <laughs>
ภาษาไทย
ไอ้ว่าคลิปไฮโซไม่ทุกภาษาเลยเอ้า ไหนอีกถุงนึงล่ะ
นี่
อ๋อโอเค ได้กับข้าวแล้วพรุ่งนี้ เอ้ยบางอย่างไกยีตะโกวาคือเลยเอง
ผักถั่ว โอ้นั่งเลยค่ะ
<laughs>
นั่งสบายเลยค่ะ ไหนอันนั้นอันไหนไหนไหน
คิดตังค์ดูสิค่าเสียหายเท่าไหร่ อันนั้น20 บาท อันนั้น 4 แก้ว
เออเขาไปแล้วใช่ไหมโอเค40อันนั้น20อันนี้50ก็เป็น90นะเซตนี้90
จ้ะ
90เป็น110 บาทเซตนี้110 บาท110 บาทเป็น190 บาทอันนี้80
เห็นไหมถุงละ20จริงๆกลัวเขาไม่เชื่อไง
ใช่ เป็น <laughs> 190 บาท
โอเคค่ะ
ค่ะ